อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอนมาทำเมนู เห็ดฟางผัดน้ำมันหอย เคี้ยวกรุบกรอบ น้ำขลุกขลิก ทำง่ายอร่อยมากค่ะ ผัดแบบง่ายๆ แต่อร่อยเลิศมากค่ะ ใครชอบทานเมนูเห็ดมาทางนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นำเห็ดฟางมาหั่นแบ่งครึ่ง หั่นไปเรื่อยๆ ให้หมดเลย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างทำความสะอาด หั่นกระเทียม หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมสับลงไป เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม ตอนนี้กระเทียมก็เริ่มเหลืองหอมแล้ว จากนั้นใส่เห็ดฟาง ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเห็ดฟางจะสุก จากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่พริกขี้หนู ผัดให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดเตา จัดใส่จานได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู เห็ดฟางผัดน้ำมันหอย เมนูผัดแบบง่ายๆ แต่อร่อยเลิศ เคี้ยวกรุบกรอบ น้ำขลุกขลิก ทำง่าย อร่อยมากๆ เลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ